มื้อนี้มนุษย์เม่นกระหายเปรี้ยว ก็เลยเฮ็ดน้ำปลา ไอ้น้ำจิ้มปลาร้าหวาน หั่นหัวหอมกระเทียมใส่หลายหลาย อยากกินรสจัดๆอ่ะนะมีบักขามอ่อนกับบักขามอ่อน กับบักมะดัน ตลาดบ้านหนองใหญ่ ย้อนอยากนี่ล่ะพาลูกสาวไปอาบน้ำก็เลยได้แวะตลาดนี่ล่ะ อยากแต่เมื่อคืนนี่อยากเปรี้ยวอยากส้มเนี่ย อืม อร่อยมาก บักขามอีหยังแม่ค่ะบักขามเจ้าคือผสม บักขามผสมกับมะขายให้กัน สมอยู่น้อยเดียวนึงนี่ สดอยู่เด้เพิ่นเก็บมาสดๆอยู่เด้เอามาล้าง มาล้างขี้ฝุ่นขี้มดมันออก อืม อืม เนี่ย น่าจะสมแทนบักมะดัน กินกระเทียม กินกระเทียมไอโควิด กระเทียมสด หั่นมันลงไป อืม น้ำแตกมาก มะดันน้ำเยอะมาก อืม เปรี้ยวมาก นี่สิสะใจ อืม อร่อย อร่อยเวอร์ อืม เปรี้ยวมากใส่กระเทียมลงไป อืม ยำกระเทียม โอ้ยเปรี้ยวมาก มันเปรี้ยวมากแล้วมันมีน้ำอ่ะมันก็ยิ่งเปรี้ยวเปรี้ยว กระเทียม หัวหอม อืม เปรี้ยวมาก อืม อร่อย